โอ้น่ารักจริงเลย นั่งได้ไหม
แฮ่ แฮ่
นั่งดีๆเด้อนั่นนี่นั่งดี
แฮ่ ต้นฉบับเขา
โอเคเดี๋ยวรูปแรกขอชูป้ายขึ้นมาเป็นกำลังใจให้เสียแป้งเอานู่นนี่เสื้อคุมกระโปรงไว้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เสียป้องแปงกันครับ
เดี๋ยวชูขึ้นมาสุดแขน โอ้โห
สุดแขนคนข้างหลังกับบังหน้ากันเบิดบัตร
วันนั้นสอนง่าย
เราขอแล้ว
เอาป้ายลงอันนี้เอาป้ายลง
เอาป้ายลง
เดี๋ยวมันจะไม่เห็นหน้าตาที่สวยและหุ่นที่อวบอึมเรา
วันนี้ดีฮะมี
1 2ไป
วันนี้ดีมีเก้าอี้บังให้
ลิโพ2 ขวดค่ะ
โอเคเดี๋ยวอัดวิดีโอให้หน่อยได้ไหม
มา
จะพูดคำว่า เสียแบงค์สู้ๆครับ
เอาเอางี้เราพูดพร้อมกันนะเสียป๋องแปงสู้ๆค่ะเด้อ
มีไหม ทำไมต้องเสียป๋องแปง
แคบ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 
ความอันนี้เอาความแอปเปิลมาใส่
อ๋อ ว่าไงนะเดี๋ยวลองย้ำ
เสียป๋องแปงสู้ๆค่ะ เดี๋ยวผมจะนับนะ
โอเคไหม
1 2เดี๋ยวนะเอาตั้งกล้อง เอากล้องรถตู้เขาเนี่ย
โอ้กินเต็มว่ะ
นั่นแหละกล้องรถตู้เขาเนี่ยนั่น
โอ้ แล้วแทรก
1 2 3เสียป๋องแปงสู้สู้ค่ะ สู้สู้ครับ
โอเค
ยังไม่เลิกถ่ายพี่ป๊อป
ขอไป ลืมกด
ไปฮะ
โอเค
จบเล่นรถตู้เขาจบไม่ได้เนี่ย
โอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะฮะ